สวัสดีครับจากคลิปแรกเราบิน 64 มิล 12 เบส ตอนนี้เราลองอัพมาเป็น 70 มิล 12 เบสเหมือนกันนะครับ
B12
speed จะเป็น speed 80A ครับชุด speed จะเป็นชุดเดิมทั้งหมดครับขยับแต่ duct ครับ ชุดไฟก็เป็นชุดไฟชุดเดิมทั้งหมดนะครับนี่คือการวาง duct นะครับ วางแบบง่ายๆครับ ชิวๆครับบ้านๆเล่นผ่อนคลายเล่นคลายเครียดครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่แบตก่อนนะครับ ก่อนอื่นหาโหมดช่องก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นช่อง 3เป็นโมเดลที่ 3 นะครับ4 เซลล์จะดัง4ทีนะครับ เช็คซ้ายขวาก่อนนะครับ ขวาขวายกซ้ายซ้ายยกนะครับ อัพขึ้นดาวลง เดี๋ยวเราจะมาบินกันเลยนะครับ
ยังไม่
รู้สึกไม่ข้อตอบมือครับเดี๋ยว calibrate แป๊บนึง
มันไม่มีเสียง
วิธีการ calibrate นะครับ เปิดรีโมทยกคันเร่งขึ้นนะครับ เสียบแบต ฟังจังหวะครับเอาคันเร่งลง จนกว่าจะร้องเสียงปกตินะครับ
แต่หัว
โอเคครับปกตินะครับ
ได้เลย
แป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกท้องต้นจะมานะครับไม่ต้องเร่งเครื่องมากครับ ใบใหญ่กว่าเดิม โอ้ยห่างหลังกระพือครับ เอาต้นมาได้ครับปลายเท่ากันนะ แล้วเราจะลอง slow pass กันนะครับ จะสังเกตการจับอาการครับคือท้องต้นจะมาดีกว่า 64 มิลนะครับแต่รอบปลายสูสีนะครับอาจจะเป็นที่เราไม่ได้ up speed ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลองวัดแบตกันดูเลยครับ
เต้นไอ้เจ๊
เดี๋ยวเราลองมาวัดแบตกันดูนะครับว่าเมื่อกี้บินไปกี่นาทีแล้วก็ เหลือไปเท่าไหร่
ได้มันไม่เห็นสัตว์ เฮ้ยมันเกาะมามือใช่ไหม เมื่อกี้มันมาเกาะเอ้ย นี่มัน
โอ้ยแบตยังมีอยู่เยอะครับ
จากธรรมชาติ สัตว์สู่ธรรมชาติ
การทดสอบผ่านไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ดูแต่นะ